ปรากฏว่ากระดาษที่เขียนของไว้หายไป แต่กลับมีอย่างอื่นใส่ไว้ในถุงเท้านั้นแทน เด็กคนนั้นหยิบออกมา ปรากฏว่าสิ่งนั้นนั่นก็คือรูปใบหน้าของปีศาจที่เขาเจอเมื่อคืนนั่นเองครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak กับในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์แบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ EP ที่ 115 ครับผม อันแน่จะแซวละสิว่าทำไม EP นี้จำได้อีห่าก็กูเปิดเช็คก่อนอัดนะสิก็ EP ที่แล้วไม่ได้เช็คก็จำไม่ได้อะผิดปะล่ะก็แค่เกินครึ่งของช่อง ก็รีบจดรีบอัดแต่งานมันไฟลนตูด <laughs> ด่ากูจังกูไม่ได้ตอแหลนะกูจำไม่ได้จริงๆแต่นี้ดูแล้วนะ และสำหรับหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะต้องอัดเฉพาะปลายปีและปลายเดือนธันวาเท่านั้นเพราะเนื้อเรื่องในวันนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวันเทศกาลและตัวบุคคลที่ว่ากันว่าเป็นตำนานในเทศกาลนั้นๆซึ่งถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้กันเนาะว่ามันก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองแต่ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมจะทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเว้ยจดเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแต่ผมอะยกเขาเรื่องนี้ไปด้วยเหตุผลที่ว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้มันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเป็นเนื้อเรื่องแบบเล่าเรื่อยๆไปเปื่อยไม่ได้หลอนอะไรก็เลยคิดว่าจดไปทำไปก็คงจะแบบคนจะไม่ชอบอาจจะไม่ตรงธีมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลองเจาะลึกหาข้อมูลลงไปเรื่อยๆแล้วปรากฏว่ามันได้มีอยู่หนึ่งเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะหลอนและทำให้คนเนี่ยกลัววันคริสต์มาสเลยก็ว่าได้โดยหัวข้อเรื่องนั้นนั่นก็คือจริงๆแล้วซานตาคลอสมีพี่น้องฝาแฝดเป็นปีศาจจริงหรือเปล่าครับเอ้ยผมว่าเรื่องนี้หลายๆคนไม่รู้จักแน่นอนถ้าเกิดมาขนาดนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปเข้าคลิปกันยังไงต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง 40,000 ไลค์ด้วยนะครับผมหลายๆคนน่าจะพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันก่อนเลยละกันนะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องของวันสำคัญต่างๆทั้งในต่างประเทศและในประเทศเราเนี่ยแต่ละวันมันก็จะมีตำนานที่มาที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นทั้งวันสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นทั้งวันออกพรรษาเข้าพรรษาหรือวันอื่นๆอีกมากมายเนี่ยเขาก็จะมีตำนานที่มาที่เขาได้บันทึกเอาไว้ซึ่งแน่นอนว่าในต่างประเทศเนี่ยก็มีเช่นกันและหนึ่งในตำนานที่ต่างประเทศพูดถึงกันมากที่สุดและให้ความสำคัญกันมากที่สุดนั่นก็คือเทศกาลวันคริสต์มาสนั่นเองสำหรับเทศกาลวันคริสต์มาสตรงนี้นะครับถ้าเอาตามข้อมูลเนี่ยเขาได้บันทึกไว้ว่าทุกๆวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปีเนี่ยทางชาวคริสเตียนหรือว่าชาวคริสต์เขาจะนับถือวันนี้ว่าเป็นวันที่เปรียบเสมือนวันฉลองการบังเกิดของพระเยซูเจ้าที่เป็นศาสดาสูงสุดของชาวคริสต์ทั่วโลกดังนั้นเนี่ยวันนี้จึงเป็นวันที่ดีของทุกๆคนหลายๆคนเนี่ยก็จะเปรียบวันนี้เป็นวันรวมครอบครัวเป็นวันที่จะมาพบปะกันกินข้าวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันซึ่งถ้าเกิดให้พูดให้เข้าใจง่ายๆมันก็เปรียบเสมือนวันสงกรานต์ในประเทศไทยเราแต่แค่ไม่มีการสาดน้ำและให้เป็นของขวัญแทนนั่นเองครับและเวลาเราพูดถึงเรื่องของการให้ของขวัญในวันคริสต์มาสเนี่ยมันก็ได้มีอยู่อีกหนึ่งตำนานที่พูดถึงควบคู่มากับวันคริสต์มาสเลยนั่นก็คือเรื่องของซานตาคลอสนั่นเองโดยซานตาคลอสที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับถ้าเอาตามความเข้าใจของพวกเราและเราได้ยินกันมาเราก็จะได้ยินในรูปแบบของซานตาคลอสเนี่ยเป็นผู้ชายร่างใหญ่ เป็นผู้ชายอ้วนที่ดูใจดี มีเคราสีขาวที่ยาวถึงตรงกางเกง ใส่เสื้อผ้าขนหนาสีแดง และจะขี่กวางเรนเดียร์จมูกแดงจำนวน 9 ตัวเนี่ยบินมาแจกของขวัญในวันที่ 25 ธันวาคมของทุกๆ ปีให้กับเด็กที่ดีนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะรู้จักซานต้ากันในประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าตำนานในณที่นี้มันไม่ได้มีเท่านี้ครับ เพราะในตำนานเนี่ยเขาจะบอกอีกว่าซานตาคลอสเนี่ยจริง ๆ แล้วก่อนที่เขาจะมาเป็นแบบนี้ เขาเป็นคนธรรมดาเป็นมนุษย์มาก่อน ซึ่งตามประวัติเนี่ยซานตาคลอสเนี่ยเคยเป็นนักบุญคนหนึ่งที่มีฐานะร่ำรวยมาก แต่ด้วยฐานะที่ร่ำรวยตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไร ได้ไปเห็นความยากความจนของชาวบ้าน เขาก็รู้สึกว่าเกิดความสงสารขึ้นมา ก็เลยได้ทำการเอาเงินไปแจกจ่าย หรือทำการเอาเงินไปซื้อข้าวซื้อของให้กับคนยากไร้เหล่านี้ ยกตัวอย่างเคสเคสหนึ่งที่มีอยู่ในตำนานนั่นก็คือเรื่องของได้มีผู้หญิง 3 คนต้องการที่จะแต่งงานในวันคริสต์มาสแต่พวกเธอเนี่ยฐานะยากจนจึงไม่สามารถจัดงานแต่งงานได้ ทางซานตาคลอสที่เขายังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยเขาก็ได้เอาเงินไปแจกจ่ายให้ โดยการเอาเงินเหล่านั้นไปหย่อนที่ปล่องไฟ และไปยัดใส่ถุงเท้าที่วางไว้ที่ปลายเตียงนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของซานตาคลอสนั่นเอง แต่ในเวลาต่อมาเนี่ยหลังจากที่เขาให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏว่าได้มีอยู่วันหนึ่งเขาได้ฝันเห็นว่าตัวเองเนี่ยได้เจอกับพระเจ้า และพระเจ้าเนี่ยก็ได้ให้พรวิเศษกับเขาให้เขาเนี่ยมีเวทมนต์ในการทำนู่นทำนี่ได้ และคำสั่งของพระเจ้าในฝันของซานตาคลอสเนี่ยคือเขาเนี่ยสั่งให้ซานตาคลอสไปอยู่ที่ขั้วโลกเหนือกับพวกคนเผ่าเอลฟ์และให้ผลิตของขวัญให้กับเด็กในวันที่ 25 หรือว่าวันที่เป็นวันคล้ายกับการบังเกิดของพระเยซูเจ้านั่นเอง ซึ่งซานตาคลอสเนี่ยได้ฝันเห็นอย่างนั้นก็ตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าหลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ได้อยู่ที่ขั้วโลกเหนือและอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยด้วย ซึ่งหลังจากนั้นที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ได้เจอกับคนตัวเล็กมากมาย ซึ่งคนตัวเล็กเหล่านั้นเนี่ยนั่นก็คือชนเผ่าชาวเอลฟ์นั่นเองซานต้าเนี่ยก็ตกใจว่าเขามาที่นี่ได้ยังไง ตอนแรกคิดว่าเป็นความฝัน แต่พออยู่ไปอยู่มามันกลับเป็นความจริงครับ และซานตาคลอสเนี่ยเขาก็ได้เจอกับกวางเรนเดียร์ของเขา แล้วก็เห็นว่ามีของขวัญอยู่เยอะแยะมากมาย เขาก็เลยรู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าบัญชามาและต้องการให้เราจะทำซานตาคลอสเนี่ยเขาก็เลยได้ทำการสั่งให้ชาวเอลฟ์หรือว่ามนุษย์เอลฟ์ต่างๆเนี่ยผลิตของขวัญตามที่เด็กเขาต้องการ เฉพาะเด็กดีเท่านั้น และเขาก็จะเอาไปแจกจ่ายในคืนวันที่ 25 นั่นเองครับ และตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลที่มาของซานตาคลอสในรูปแบบของที่เรารู้จักกันนั่นเอง ซึ่งตามข้อมูลที่ผมพูดมาตอนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่ามันก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องทั่วไปที่ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าในตอนที่ผมหาข้อมูลอยู่นั้น ปรากฏว่ามันได้มีอยู่หนึ่งตำนานที่เขาว่ากันว่าตำนานเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมือนกับซานตาคลอสแต่เป็นสิ่งที่เหมือนกันในด้านตรงกันข้ามทุกอย่างเลยครับ ซึ่งตำนานเรื่องนั้นนั่นก็คือตำนานฝาแฝดของซานตาคลอสหรือปีศาจในวันคริสต์มาสอย่างคลัมบัสนั่นเองครับ ในตำนานเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่า คลัมปัสเนี่ยเปรียบเสมือนฝันร้ายในวันคริสต์มาสของเราเด็กๆนิสัยไม่ดีหลายๆคนเลยคลัมปัสเนี่ยจะเป็นปีศาจที่มีรูปร่างหน้าตาสีแดงมีคอที่ยาวมากและมีโซ่ตรวนติดที่ขาหรือที่มือมีเขาเหมือนแพะตามตัวปกคลุมไปด้วยขนหนาสีดำมากมายและคลัมปัสเนี่ยจะถืออาวุธติดมืออยู่ตลอดเวลานั่นก็คือไม้กระบองอันใหญ่กับถุงสีดำที่ตามความเชื่อเนี่ยเขาเชื่อกันว่าอาวุธของคลัมปัสตรงนี้จะเอาไว้จัดการกับเด็กที่นิสัยไม่ดีชอบทำร้ายพ่อแม่ชอบโกหกพ่อแม่และชอบทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยการนำไม้อันนั้นเข้าไปตีเด็กเหล่านั้นในความฝันให้เกิดความเจ็บปวดทางความรู้สึกและถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนเนี่ยดื้อมากๆและไม่กลัวสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคลัมปัสก็จะโผล่ออกมาในโลกความเป็นจริงและลักพาตัวเด็กคนนั้นเข้าถุงดำไปพาลงไปสู่นรกเพื่อให้เจอสิ่งที่น่ากลัวกว่าและเด็กเหล่านั้นจะได้ไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดีอีกเลยนั่นเองครับซึ่งตำนานคลัมปัสตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆตามที่ผมไปหาข้อมูลมามันมีอยู่หลากหลายตำนานมากไม่ว่าจะเป็นทั้งคลัมปัสเป็นปีศาจที่จะโผล่มาในทุกวันงานเทศกาลแต่จะเปลี่ยนรูปร่างกันออกไปเรื่อยๆไม่มีรูปร่างที่ตายตัวหรือแม้แต่คลัมปัสเนี่ยเป็นปีศาจที่มาจากนรกเป็นปีศาจที่มาช่วงชิงอายุขัยของมนุษย์หรือว่ามาเอาชีวิตมนุษย์ที่หมดอายุขัยแล้วก็มีเช่นกันแต่ผมจะบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเชื่อกันว่าคลัมปัสเนี่ยเป็นพี่น้องฝาแฝดของซานตาคลอสที่อยู่ในรูปแบบของปีศาจแต่ว่าการกระทำของคลัมปัสเนี่ยจะตรงข้ามกับซานตาคลอสทั้งหมดเลยถ้าซานตาคลอสเนี่ยไปให้ของขวัญกับเด็กดีไปหาเด็กดีคลัมปัสเนี่ยก็จะไปหาเด็กที่ไม่ดีและจะลงโทษเด็กเหล่านั้นนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้มีตำนานเรื่องเล่าของชาวบ้านที่เขาอ้างว่ามีการเจอคลัมปัสจริงๆอยู่ด้วยโดยข้อมูลตรงนี้นะครับเขาได้บันทึกไว้ว่าในวันที่ 24 ธันวาคมก่อนวันคริสต์มาส1วันเนี่ยได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีปัญหาทางครอบครัวโดยการที่ว่าลูกเนี่ยเป็นเด็กที่นิสัยเกเรมากแต่ว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขาอยากจะได้ของขวัญของเล่นทุกๆอย่างเลยพ่อแม่ด้วยความที่ว่าตามใจเด็กเขาก็ได้ไปซื้อของนู่นของนี่มาให้เอาง่ายๆถ้าพูดกันตรงๆก็คือตามใจนั่นแหละซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้เด็กได้ใจไปและเด็กคนนี้เนี่ยเขาก็ได้ไปรู้เรื่องของวันคริสต์มาสที่เขาบอกว่าจะได้ของขวัญจากซานตาคลอสถ้าใครเป็นเด็กดีก็จะได้ของขวัญจากซานตาคลอสเด็กคนนี้เนี่ยเขาไม่เชื่อเขาคิดว่าเขาเป็นเด็กดีมากยังไงซานต้าก็ต้องให้ของขวัญแน่นอนปรากฏว่าเขาเนี่ยก็ได้เขียนพรอธิษฐานยัดเข้าไปในถุงเท้าตามความเชื่อและไปแขวนไว้ตรงปลายเตียงปรากฏว่าในตอนคืนนั้นที่เขานอนแล้วก็แขวนถุงเท้าไว้เนี่ยเขาได้มีความรู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมาและตื่นมากลางดึกปรากฏว่าเขาเนี่ยได้เห็นเงาประหลาดอยู่ที่ปลายเตียงเขาก็เลยตะโกนทักไปว่าคุณลุงซานต้าใช่คุณลุงซานต้าหรือเปล่าที่เอาของมาให้ผมขอบคุณนะครับที่เอามาให้ผมอยากได้ของหลายอย่างเลยอย่าให้ขาดแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับขอบคุณมากๆเลยและหลังจากที่สิ้นเสียงคำพูดนั้นเงาที่อยู่ตรงปลายเตียงเนี่ยก็ได้เดินออกมากระทบกับแสงที่ส่องมาจากกระจกปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่ลุงซานต้าแบบที่อยู่ในตำนานที่เขาได้ยินแต่กลายเป็นปีศาจแพะที่มีรูปร่างหน้าตาหน้าขยักแขยงถือถุงดำและกระบองใหญ่ยืนอยู่ต่อหน้าเขานั่นเองครับเด็กคนนั้นเนี่ยพอเห็นก็ตกใจอย่างแรงกำลังจะร้องโวยวายออกมาแต่เขาเนี่ยไม่สามารถร้องโวยวายออกมาได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเขาเนี่ยนั่งร้องไห้แบบเงียบๆน้ำตาไหลไปเรื่อยๆเจ้าปีศาจตัวนั้นเนี่ยก็ได้ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆเด็กคนนั้นพร้อมกับพูดว่าอยากได้ของขวัญใช่ไหม นี่ไงเอามาให้แล้ว เด็กคนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ถามในใจว่าไม่เอาแล้วกลับไปเถอะเรากลัวเราไม่เอาแล้วเราขอโทษ ปีศาจตัวนั้นเนี่ยเขาสามารถอ่านใจมนุษย์ได้เขาก็เลยตอบเด็กคนนั้นไปว่าเอ้ามากลัวเราทำไมไหนบอกอยากได้ของขวัญไงและทำตัวเป็นเด็กไม่ดีทำไมล่ะเด็กคนนั้นก็ได้แต่อ้อนวอนขอโทษแล้วก็สัญญาว่าจะกลับตัวเป็นคนดีปีศาจตัวนั้นพอได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่าสิ่งที่เจ้าขอมาและสิ่งที่เจ้าทำไปนั้นมันค่อนข้างที่จะไม่คู่ควรกันเลยฉะนั้นแล้วถ้าเจ้ายังกลับตัวไม่ดีอีกปีหน้าข้าจะมาเอาเจ้าไปที่นรกและจะให้ดูว่าเด็กที่ไม่ดีและชอบทำร้ายร่างกายพ่อแม่ชอบดุด่าชอบทำร้ายคนอื่นจะต้องเจออะไรในชีวิตหลังความตายถ้าเจ้าไม่กลัวก็แล้วแต่เจ้าแต่ถ้าเจ้ากลัวจงปรับตัวซะและหลังจากที่สิ้นคำพูดนั้นเด็กคนนั้นก็สลบไปตื่นขึ้นมาอีกทีเด็กคนนั้นคิดว่าเป็นความฝันคงไม่ใช่เรื่องจริงเด็กคนนั้นก็เลยรีบลุกขึ้นมาและไปดูถุงเท้าที่อยู่ปลายเตียงและล้วงเข้าไปปรากฏว่ากระดาษที่เขียนของไว้หายไปแต่กลับมีอย่างอื่นใส่ไว้ในถุงเท้านั้นแทนเด็กคนนั้นหยิบออกมาปรากฏว่าสิ่งนั้นนั่นก็คือรูปใบหน้าของปีศาจที่เขาเจอเมื่อคืนนั่นเองครับ ตรงนี้ค่อนข้างน่ากลัวมากแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตรงนี้เป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อๆกันมาไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งขึ้นมานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของซานตาคลอสวันคริสต์มาสและปีศาจในวันคริสต์มาสหรือพี่น้องฝาแฝดของซานตาคลอสที่ผมรวบรวมมานั่นเองและตรงนี้หลายๆคนก็คงจะตั้งคำถามว่าพี่เอฟมีความคิดยังไงกับซานตาคลอสคิดว่าซานตาคลอสเนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่าและคิดว่าเจ้าปีศาจครัมปัสนี่มีอยู่จริงหรือไม่ถ้าเอาตามความคิดผมในตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าซานตาคลอสเนี่ยไม่มีอยู่จริงอยู่แล้วแต่มีแอบใจเล็กๆว่าอาจจะมีอยู่จริงก็ได้ตอนเด็กๆแต่หลังจากที่ผมได้หาข้อมูลหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมขอบอกเลยว่าซานตาคลอสไม่มีอยู่จริงครับคือซานตาคลอสที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยถ้าให้พูดว่ามันมีไหมมันก็อาจจะมีก็ได้แต่เขาไม่ได้มาในรูปแบบของชายตัวอ้วนใส่ชุดแดงมีเคราสีขาวหน้าตาดูอบอุ่นแบบที่ผมเล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยซานตาคลอสก็คือพ่อแม่ของเราที่แอบไปซื้อของและเอามาให้เราในวันคริสต์มาสนั่นเองคือจะบอกว่าเรื่องของซานตาคลอสเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตำนานที่แต่งขึ้นจากนักบุญคนหนึ่งที่มีตัวตนอยู่ในอดีตที่มีชื่อว่าเซนต์นิโคลัสที่เขาบอกว่านักบุญคนนี้เนี่ยเป็นนักบุญที่รวยมากๆและไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรและได้มีอยู่วันหนึ่งเขาได้เห็นความยากความจนได้เห็นว่าคนนู้นคนนี้ลำบากเขาก็เลยเอาเงินมาแจกเอาสิ่งของไปให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยสบายใจเขาก็เลยทำการบริจาคเงินบริจาคของอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆจนกลายเป็นตำนานของเซนต์นิโคลัสนั่นเองครับและหลังจากตำนานตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงมาเรื่อยๆแต่จะบอกว่าซานตาคลอสในรูปแบบแรกๆเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ชุดแดงนะเขาใส่ชุดน้ำเงินใส่ชุดเขียวใส่ชุดสีฟ้าและในเวลาต่อมาเนี่ยแบรนด์น้ำอัดลมชื่อดังเขาต้องการที่จะโปรโมทและใช้เจ้าแบนเนอร์ตัวนี้เขาเลยไปซื้อลิขสิทธิ์และได้ทำการเปลี่ยนสีชุดให้กลายเป็นชุดสีแดงแล้วก็มีสีขาวอยู่ข้างในซึ่งแบรนด์นั้นนั่นก็คือโคคาโคล่านั่นเองครับและตรงนี้เนี่ยก็คือข้อมูลบทสรุปข้อเท็จจริงทั้งหมดเกี่ยวกับวันคริสต์มาสและซานตาคลอสที่ผมรวบรวมและสรุปมานั่นเองแต่ถามว่ามันยังมีคนเชื่อว่าซานตาคลอสเนี่ยมีอยู่จริงยังมีอยู่หรือเปล่าเอาจริงๆมันก็มีนะแล้วก็ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ได้มีใครหลายๆคนอ้างว่ามีการถ่ายภาพติดซานตาคลอสขี่กวางเรนเดียร์บินผ่านไปบินผ่านมาหรือเจอซานตาคลอสตัวจริงๆมาก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันเช่นกันตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ผมไปดูมาแล้ว ในความรู้สึกส่วนตัวนะ ส่วนใหญ่เป็นคลิปที่แต่งขึ้นมาทั้งหมดเลย แต่ก็ยังพูดยากครับ บางคนอาจจะเจอจริงๆก็ได้ หรือว่าซานตาคลอสอาจจะมีอยู่จริงก็ได้ แต่ถ้าเอาตามข้อมูลที่ผมหาได้ณปัจจุบันตรงเนี้ยในความเชื่อผมผมคิดว่าซานตาคลอสเนี่ยมีอยู่จริงในเฉพาะรูปแบบของพ่อแม่ที่เขาอยากจะให้ของขวัญลูก ในวันสำคัญที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแค่นั้นเองครับ เอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของวันคริสต์มาสซานตาคลอสแล้วก็ปีศาจครัมปัสเนี่ยคิดว่าเจ้าปีศาจตัวนี้จะโผล่มาในวันคริสต์มาสจะเข้ามาหลอกหลอนหรือเปล่า หรือซานตาคลอสจะเข้ามาให้ของขวัญเด็กดีในวันคริสต์มาสหรือไม่ แต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมหน่อยละกันนะครับ และสำหรับหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้มีความหลอนแบบ 100%อาจจะแบ่งครึ่งเป็นเนื้อเรื่องอาจจะแบ่งครึ่งเป็นความหลอน ตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆ คือเรื่องนี้อยากทำจริงๆ ก็ถ้าเกิดชื่นชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอลาไปก่อนกับหลอนสุดสัปดาห์เจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ สวัสดีครับ ปู